ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณตั้งอยู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งจังหันเริ่มต้นจากการเป็นศูนย์เครือข่ายสพก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการขยับฐานะขึ้นจากศูนย์เครือข่ายเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก หลักของอำเภอโนนสุวรรณ โดยมีนางหนูแดงทองใบเป็นเกษตรกรต้นแบบ โดยมีการบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้สพกเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตการบริหารจัดการและการตลาดแก่เกษตรกรรวมทั้งการให้บริการทางการเกษตรเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่และที่สำคัญคือเป็นนกลไกในการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ สินค้าหลักของศูนย์คือผักและเห็ดต่างๆเช่นเห็ดโคนญี่ปุ่นเห็ดนางฟ้า ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีจุดสาธิตของศูนย์เรียนรู้ที่สอดคล้องและสนับสนุนกับหลักสูตรการเรียนรู้โดยให้มีองค์ความรู้ของฐานการเรียนรู้นั้นๆประจำไว้ที่ฐานเรียนรู้ด้วยเพื่อให้ผู้สนใจสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทั้งนี้ยังเป็นฐานที่สามารถประสานงานและบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในการสนับสนุนการพัฒนาฐานเรียนรู้ตามบทบาทของแต่ละหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมในสพก โดยสามารถให้คนในชุมชนและผู้ที่สนใจเข้ามาใช้บริการหาความรู้ด้านการเกษตรซึ่งมีฐานเรียนรู้อยู่ หก ฐาน ฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การผลิตก้อนเห็ด ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเห็ดนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไปโดยให้ความรู้ในกระบวนการผลิตก้อนเชื้อเห็ดอย่างครบวงจรเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ในครัวเรือนแก่เกษตรกรและเพิ่มประสบการณ์ให้เกษตรกรผู้ที่สนใจนำไปพัฒนาปรับปรุงผลผลิตเห็ดเพิ่มมากขึ้น ฐานการเรียนรู้ที่ สอง การผลิตเห็ดโคนญี่ปุ่นเห็ดนางฟ้าตามมาตรฐานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณให้ความสำคัญกับการผลิตที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน โดยมีแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีและปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดโดยขบวนการผลิตจะต้องปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภคปราศจากการปนเปื้อนของสารเคมีไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมมีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ผลผลิตสูงคุ้มค่าการลงทุนโดยทางสพกมีสินค้าหลักที่
ได้รับรองมาตรฐาน แก็ป
ซึ่งเป็นระบบการจัดการคุณภาพที่ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงของอันตรายที่จะเกิดขึ้นในสินค้าเกษตรและอาหาร โดยมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์และวิธีการตรวจประเมินซึ่งเป็นไปตามหลักการที่สอดคล้องตามหลักการสากลช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค ฐานการเรียนรู้ที่ สาม การแปรรูปเห็ด น้ำพริกเห็ด ข้าวเกรียบเห็ด แหนมเห็ด ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณได้จัดทำฐานการแปรรูปขึ้นเพื่อต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าภายใต้การดำเนินการของ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรัพย์สมบูรณ์ซึ่งได้รับความรู้การแปรรูปจากหน่วยงานต่างๆ
ฐานการเรียนรู้ที่ สี่ การขยายพันธุ์และการเลี้ยงปลาในกระชัง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณได้รับการสนับสนุนจากกรมประมงเป็นธนาคารผลผลิตเกษตรด้านประมงบ้านหนองทรัพย์สมบูรณ์มีพื้นที่ขนาด สี่สิบ ไร่ โดยกิจกรรมที่ชุมชนดำเนินการอยู่จะมีกิจกรรมหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการอนุบาลลูกปลาในคอกเพื่อนำไปปล่อยลงแหล่งน้ำในชุมชน สอง กิจกรรมอนุบาลลูกปลาเพื่อจำหน่ายลูกพันธุ์ให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนำไปเพาะเลี้ยง สาม กิจกรรมเพาะเลี้ยงปลาในกระชังเพื่อนำไปจำหน่ายให้ประชาชนในพื้นที่นำไปบริโภคอีกทั้งยังมีการต่อยอดด้วย การนำไปแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวและปลาส้มเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอีกทางหนึ่งด้วย สี่ กิจกรรมเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำด้วยการปล่อยปลาและเสริมอาหารธรรมชาติเช่นทำคอกปุ๋ยในแหล่งน้ำเพื่อช่วยเพิ่มอาหารธรรมชาติ
ฐานการเรียนรู้ที่ ห้า การผลิตผักปลอดภัย
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรองค์การบริหารส่วนตำบลกรมพัฒนาชุมชนและหน่วยงานภาคีอื่นๆในพื้นที่กว่า เจ็ด ไร่ ในปัจจุบันตลาดและผู้บริโภคมีความต้องการพืชผักปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะกระแสในเรื่องรักสุขภาพและใส่ใจสิ่งแวดล้อมเกษตรกรจึงจำเป็นต้องผลิตพืชผักให้สอดคล้องตามความต้องการของตลาดและผู้บริโภค การผลิตพืชผักปลอดภัยจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรโดยภายในแปลงผักจะมีการใช้สารชีวพันธุ์และปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งทำให้เชื่อมั่นได้ว่าผลผลิตมีสารเคมีตกค้างไม่เกินค่ามาตรฐาน
ส่งผลให้เกษตรกรเพิ่มรายได้
มีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้บริโภครับประทานผลิตผลที่ปลอดภัยและมีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสและเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายผลผลิตได้อีกด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ หก การลดต้นทุนการผลิต ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณมีการจัดทำฐานลดต้นทุนโดยการผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักผลิตสารชีวพันธุ์เพื่อแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ที่มาใช้บริการสพก พร้อมทั้งให้ความรู้ขั้นตอนการผลิตและการใช้น้ำหมักชีวภาพ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนมุ่งหมายให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในประเด็นการเพิ่มผลผลิตการลดต้นทุนการผลิตการพัฒนาคุณภาพและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตซึ่งผลที่ได้รับจากการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ด้านการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต สอง ด้านการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย
สาม ด้านการตลาด
สี่ ด้านการพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้
ห้า การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม การเดินทางในครั้งนี้นะครับบินได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับสำหรับพื้นที่ที่บินยืนอยู่จุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบ้านทรัพย์สมบูรณ์นั่นเองนะครับเขาบอกว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ยมีน้ำแร่เต็มไปหมดเลยนะครับทำให้คนในชุมชนนั้นเนี่ยนะครับได้นำเอาน้ำแร่ที่มีอยู่ตามแหล่งธรรมชาตินำมาพัฒนาต่อยอดให้เป็นสินค้าทางการเกษตรเพิ่มมูลค่าอย่างมหาศาลให้กับชุมชน
ดินแดนแห่งน้ำแร่ ร่องแพกินปลา มาซับสมบูรณ์ นี่เป็นยังไงล่ะคะคำขวัญประจำบ้านนะคะ ของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ ที่รับรองว่าใครเข้ามาเนี่ยแม่ๆเขาบอกว่าสุขภาพต้องดีแน่ เพราะว่าที่นี่เขามีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติเป็นของตนเองค่ะ จนสามารถสร้างคุณค่าแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยได้มาเยือนสักครั้งค่ะอ่ะ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก อำเภอโนนสุวรรณ และสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสุวรรณขอขอบคุณสำหรับการรับชม
ขอบพระคุณครับ